ฝึกทานเจมารไม่มีบารมีไม่เกิด ถามค่ะ หนูลองเริ่มทานเนื้อสัตว์ ลดลงได้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ก็ซื้ออาหารเจมาทานรู้สึกร่างกายเบาดีสบายดีค่ะ หลังๆก็เริ่มทำเองบ้าง แล้ว สองถึงสาม วันมานี้ หนูรู้สึกมึนๆตื้อๆหัวค่ะ เบลอๆค่ะ แต่ไม่ได้ปวดหัวนะคะ มันจะเกี่ยวกับการกินของเราที่เปลี่ยนไปไหมคะ ตอบ ส่วนมาก จะเกิดช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกที่เกิดจากการปรับตัวนะครับ ทานมา หนึ่งถึงสอง เดือนแล้ว ขอชมเชยเก่งมากๆครับ น่าชื่นชม หนึ่งเดือนแล้วค่อยมาเกิด อาการน้อยมากครับ ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากจิตภายในของอัตตาตัวปลอมที่เขาพยายามแทรกให้เราฟุ้งซ่านครับ ในทางกายการ มึนหัวเกิดจากการขาดพลังงาน มาจากแป้งคาร์โบไฮเดรตไม่ใช่จากโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับ ถ้าในทางจิตวิญญาณเป็นการยกระดับจิต การมึนหัวคือการปรับฐานจักระหกต่อมไพเนียล ใน เอ่อ ให้ ปัญญาตาที่สามจิตแห่งโพธิสัตว์ได้ตื่นขึ้นนะครับ บางครั้งเป็นอาการการเปิดตาที่สามอย่างเป็นธรรมชาติ ก็ขอความแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ ขอบคุณ ขอบคุณและรู้สึกดีไปเลยครับ ดีกว่าไม่รู้สึกรู้สาว่ามีการปรับฐานจิตนะครับ ยกย่อภพชาติอย่างรวดเร็วเกิด ก็ต้องให้เกิดอาการบ้างละเนาะ <laughs> สุขใจยินดีอนุโมทนากับสิ่งที่ทำอย่างสุขใจเป็นที่จะทำไปเลยนะครับ ดีทิ้งอย่าความลังเลสงสัยของเจ้าอัตตาตัวปลอมที่เขาพยายามจะทำให้เราคิดมาก ให้เรา ห่วงเจ้ากายสังขารตัวปลอมที่เชื่อสังคมตีดราม่ามาตลอด เนื้อสัตว์ดีกว่า เนื้อสัตว์แพงและดีกว่าประเสริฐกว่าผักก็เท่านั้นเองครับ ไม่มีมารบารมีไม่เกิด จนวันใดจิตวิญญาณเราปรับเปลี่ยน เขา เต็มองค์พร้อมสมบูรณ์ เราจะสุขที่จะอยากจะกระทำหรือทานเอง จะไม่รู้สึกฝืนหรือต้องเข้าไปพยายามจะทำอีกเลย เราจะสุขจะเป็นเรื่องปกติของตัวเราเองเลยครับ ขออนุโมทนาสาธุจิตโพธิสัตว์ด้วยนะครับ สาธุ สาธุ ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมบุญเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ